กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพราะผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่ที่เกม Eternal Saga ครับเกมนี้มาในแนวแบบเอ่อต้องบอกว่าบริหารจัดการตัวละครหรือว่ากองทัพของเราดีกว่าเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวละครเนี่ยเยอะมากครับเป็น สิบ สิบ ตัวเลยในการต่อสู้ตามที่เห็นนะครับสู้กันยุบยับโยเยะไปหมด ส่วนกราฟิกก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับก็คือตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็น เอส ดี เนาะในฉากการต่อสู้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของ artwork เนี่ยก็คือดูดีเหมือนกันนะมาในสไตล์อนิเมะเลยนะครับดูค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะสาวๆเป็นไงครับดูดีเลยใช้ได้เลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับไปที่แผนที่โลกนะครับก็คือเกมนี้มันจะเล่นตามด่านนะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ผมถึงด่านสิบเจ็ดแต่ว่าผมไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวจะเล่นที่ด่านสิบ สิบห้าก็แล้วกันนะสิบห้าก็แล้วกันนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมีรายละเอียดนะครับให้เราทำการจัดปาร์ตี้จัดทัพก่อนนะครับซึ่งการจัดทัพก็ง่ายๆครับแค่คลิกแล้วก็คลิกแล้วถ้าเกิดจะเอาตัวไหนโยงโยงไปไหนก็คือแล้วแต่เราเลยมันลากได้นะครับก็เอาพวกแท้งเนี่ยไปยืนหน้าพวกนักเวทนักธนูยืนหลังอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มันจะมีตัวละครหลักนะครับจะรู้ได้ไงว่าตัวละครหลักหรือฮีโร่เนี่ยดูสัญลักษณ์มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ อ่าตัวละครที่เราเลือกตัวแรกคือจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับเขาจะเป็นเหมือนกับหัวหน้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนหัวหน้าก็ทำได้ก็คือการกดเปลี่ยน แล้วก็เลือกเห็นไหมคือคนที่จะเป็นหัวหน้าได้คือจะต้องเป็นพวกฮีโร่นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเราจะได้จากการเล่นตามภารกิจอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้มันยังมีการเปลี่ยนรูปขบวนด้วยนะเมื่อท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปสักพักหนึ่งนะเราสามารถซื้อได้โดยการใช้เงิน cash นะครับแล้วมันก็จะมีบอกด้วยนะว่ามันจะบวกความสามารถอะไรเพิ่มเติมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเงิน cash ก็แนะนำว่าซื้อเก็บไว้ก็ดีนะมันบวก status ด้วยไง ทีนี้อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับติดตั้งยบกลุ่มครับผมอันนี้คือเป็นการติดตั้งพวกอุปกรณ์นะครับเวลาเราฟาร์มมาอะไรมาอย่างเงี้ยก็คือกดติดตั้งเลยนะครับแล้วก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ครับว่าใครติดตั้งอะไรอยู่บ้างเห็นไหม เมื่อเราจัดการสร้างประตงปาร์ตี้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ด้านขวาล่างเริ่มได้เลยนะครับ โอเคตัวละครมันก็จะทำการเข้าห้ำหั่นกันโดยอัตโนมัตินะครับช่วงแรกอาจจะยังไม่มี auto skill ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าเกิดเราลง dungeon เป็นครั้งต่อๆไปอ่ะมันจะมีโหมดการต่อสู้ซ้ำหรือว่าการปล่อย bot ด้วยอ่ะแล้วก็เกมนี้จำเป็นจะต้องปล่อย bot ด้วยเพราะว่ามันจะมีภารกิจให้เราทำซ้ำอย่างเช่นผ่านด่านนี้ไปแล้วให้ลงเพิ่มอีก เจ็ดแปด ครั้งอะไรเงี้ยครับแล้วเราจะได้รับเงิน cash แล้วก็ทรัพยากรเพิ่มเติมเพราะนั้นเราก็มาตั้งต่อสู้ซ้ำนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าเราจะสู้ไปทั้งหมดอีกกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวกคำสั่งอัปเกรดอัตโนมัตินะครับก็คือให้มันทำการอัปเกรดถ้าเกิดว่าตัวละครเลเวลตันแล้วมันก็จะอัปเกรดให้ใช้ item อะไรอย่างนี้แล้วก็มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะครับก็ผมกดแล้วมันไม่เห็นมันมีอะไรเกิดขึ้นนะก็ไม่รู้ว่าประหยัดขึ้นกว่าเดิมยังไงอันนี้ก็ลองดูกันละกันนะครับใครอยากจะปล่อย bot นะครับ ทีนี้ที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเราจำเป็นจะต้องลงด่านซ้ำอ่ะเพราะว่าเวลาที่ท่านผู้ชมผ่านด่านไปแล้วใช่ไหมครับมันจะมีความคืบหน้าหมายความว่าผมจะต้องลงด่านในอีกเจ็ดรอบแล้วมันจะได้รับของรางวัล นะครับมันจะมีบอกอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมรางวัลนี่เห็นไหมจะรับเงิน cash แล้วก็ไอเทมที่ใช้ในการอัปเกรดตัวละครด้วยและนอกจากนี้ครับมันจะสามารถเปลี่ยนโหมดได้ด้วยดูด้านซ้าย อันนี้คือเป็นโหมดผู้กล้านะครับถ้าเกิดเรากดเสร็จมันจะเป็นโหมดทหารโหมดทหารเนี่ยก็จะมีลักษณะของไอเทมแจกฟรีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือทำแค่ครั้งเดียวพอแล้วโหมดทหารต่างกับตัวของโหมดฮีโร่ยังไงคือโหมดทหารเนี่ยมันจะไม่สามารถเอาฮีโร่ลงได้เนี่ยตอนนี้ผมมีฮีโร่ห้าตัวเอาลงไม่ได้เลยจะต้องเป็นทหารอย่างเดียวเท่านั้นมันก็จะทำให้การผ่านด่านเนี่ยมันยากขึ้นไปด้วยนั่นเองแต่ก็ได้รับของไงซึ่งของก็คือจะเป็นพวกเงิน cash เหมือนเดิม ส่วนเรื่องของการต่อสู้อื่นดูด้านล่างครับเพียบเลยนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวก dungeon หาทรัพยากรนั่นแหละแล้วก็ต้องเล่นไปไกลมากครับกว่ามันจะเปิดอันนี้ก็อาจจะไม่ได้สาธิตให้ดูกันละกันเอาเป็นว่ามันมีระบบการต่อสู้ค่อนข้างเยอะมีเรื่องความง่ายความยากด้วยตรงนี้ อ๋อมีอีกอันนึงผมลืมไปเมืองครับถ้าเกิดว่าเราผ่านเมืองไปแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะของการส่งคนไปหาของด้วยนะครับอันนี้ผมส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือการส่งคนเนี่ยต้องจัดทัพก่อนถ้าเกิดเราขี้เกียจจัดนะครับเราสามารถกดโหลดของทัพได้ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาตัวของตี้ที่เรามีการจัดไว้ก่อนอันนี้จากโหมดไหนอย่างเช่นเมื่อกี้โหมดผู้กล้าคือผมจัดไว้แบบว่าเต็มพิกัดเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คือคลิกเลือกตรงนี้ได้มันก็จะจัดให้เลยเห็นไหมครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาจัดใหม่อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ตั้งค่าทีมด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็ออกมานะครับแล้วก็เลือกว่าเราจะปล่อยบอทกี่ชั่วโมงนะครับมันก็จะก็ตามนั้นแหละก็กดเริ่มปุ๊บแล้วก็รอเวลาแค่นี้เองและถ้าเกิดเราผ่านเมืองไปมากกว่านี้นะครับมันจะมีเมืองอื่นให้เราสามารถสำรวจได้ด้วย นอกจากนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกลับไปที่ค่ายนะครับมันยังมีอีกสองระบบก็คือ arena ครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแต่ว่าไม่ได้สู้กัน real time นะจะเป็นบอท อะไรเงี้ยนะครับก็จะเห็นว่ามีหนึ่ง วี หนึ่ง หนึ่ง วี หนึ่ง คือเราจัดกองทัพเดียว นั่นแหละแล้วก็ไปท้าสู้ได้แล้วก็สอง วี สอง คือเราจัดสองกองทัพแต่ว่าตัวละครเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นในตอนแรกอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็จะสู้แค่แบบหนึ่ง วี หนึ่ง ไปก่อนอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับทหารรับจ้างนะครับมันจะมีตัวของสถาบันอันนี้คือจะเป็นลักษณะของ dungeon ฟาร์มหาทรัพยากรอ่ะแต่ว่าบาง dungeon ก็จะมีเงื่อนไขนะอย่างเช่นแบบว่า เอ่อห้ามเอาตัวละครบางสายลงเห็นไหมครับเอาเอาได้แต่นักดาบลงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะมันจะอยู่ในระบบกิลนะครับอันนี้ก็จะมีการต่อสู้เพียบเลยนะครับก็แนะนำว่าไปหากิลอยู่ให้ได้ก่อนอ่าพอหากิลอยู่ได้เช็คอินให้เรียบร้อยบริจาคให้เรียบร้อยแล้วก็ดูด้านขวาล่างก็จะมีศึกล่าบอสกิลนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเป็นก็เป็นบอสกิลนั่นแหละเออก็อย่าลืมมาเข้าด้วยแล้วกันนะครับสู้ได้วันละสองรอบแล้วก็จะมีศึกปิดล้อมอันนี้คือเป็นศึกชิงเมืองนั่นเองนะครับแล้วก็ผมอ่านข้อมูลคร่าวๆเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนกับสงครามระหว่างเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะมันมีหลายเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเข้ามาทำการยึดชิงปราสาทกันแล้วก็จะมีปราสาทที่มันดีนะ drop ทรัพยากรค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเรายึดได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะแบ่งๆกันไปเห็นไหมเนี่ยก็จะมีเมืองมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรายึดแล้วเนี่ยมันจะมีการผลิตทองให้กับเราด้วยนะครับคือเราต้องยึดให้ได้นะซึ่งแต่ละเมืองมันก็อาจจะผลิตไม่เท่ากันไงถ้าเป็นเมืองหรูหน่อยเห็นไหมครับเมื่อกี้ห้าหมื่นในนี้แสนหนึ่งเลยแล้วก็มันมีหลายพื้นที่นะครับไม่ได้หมายความว่าเออที่เดียวแล้วเราจะแบบว่ายึดคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะแบบแบ่งๆกันไปเพราะฉะนั้นก็คือต้องมาช่วยคนในกิลด์ของเราเนี่ยยึดด้วย อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นศึกกิลอันนี้ก็คือเขาจะมีการเอ่อทำการ matching guild มาให้ครับว่าใครจะท้า fight กับใครแล้วก็สู้กันอะไรแบบนี้เรียกได้ว่าการต่อสู้เกมนี้คือค่อนข้างเดือดมีหมดทั้งแบบว่าเล่นคนเดียวใช่ไหมครับอ่าทั้ง arena เล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับหรือว่าระบบกิลอันนี้ก็คือต้องอาศัยความสามัคคีเนาะไหนๆก็พูดถึงระบบกิลแล้วนะครับเกมนี้ก็จะมีระบบเพื่อนเหมือนกันนะครับอยู่ด้านขวาบนเห็นปะเออเป็นคนสามคนนะครับเราสามารถส่งหัวใจหากันได้แล้วเราก็เอาหัวใจที่เรามีนี่แหละไปซื้อคงซื้อของต่อได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมมา add เพื่อนกันให้เรียบร้อยแล้วกันจะได้แบบส่งมิตรภาพหากันครับ เอาล่ะทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเข้าร่วมการต่อสู้อันหฤโหดต่างๆได้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครเราก่อนใช่ไหมแล้วมันเพิ่มด้วยวิธีการไหนได้บ้างอันดับแรกก็คือการเปิดกระป๋องนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปรับของฟรีก่อนละกันมันจะมีอยู่ตรงนี้ครับทหารรับจ้างก็จะมีระบบ quest ด้วยก็คือเข้าไปในเนี้ยรับของให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีกล่องจดหมายก็แจกของมาในระดับหนึ่งเหมือนกันเสร็จแล้วนะครับด้านล่างครับกระป๋องจะมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับเอาเป็นไอ้นี่ก่อนละกันค่ายทหารซึ่งอันนี้จะเป็นการเปิดกระป๋องหาตัวละครนั่นเองนะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกด้วยนะว่าเราอยากจะได้ตัวละครไหนเป็นหลักคือแบบเลือก rate up ได้โหคนนี้คือแบบว่าสุดยอดครับแต่ผมกำลังหาพระอยู่ไงอาจจะต้องเลือกน้องคนนี้ไปก่อนอ่ะก็เดี๋ยวจ้างเลยกันแล้วกันนะครับห้าร้อย cash ดูไม่ออกเลยนะครับว่าว่าได้ได้ป่ะนี่นี่ป่ะเนี่ยนี่ป่ะเนี่ยอันนี้เขาบอกเป็นนักเวทเว้ยโอ้อยากได้พระมากกว่าคนนี้ป่ะเนี่ยไม่ใช่นะชื่อเซเลียสนะเดี๋ยวเปิดใหม่อีกรอบดิจัดมาค่าขอสิบ เฮ้ยมีสีทองใช่เลยคนนี้ นี่ไงเซเลียสโอ้โหโชคดีครับได้ครับเป็นฮีโร่ที่เราต้องการได้หมอเอลมาด้วยนะพอบอกว่าอยากได้หมอหมอมาเพียบเลย ส่วนกาชาปองอีกอันนึงนะครับจะอยู่ในระบบอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็ต้องใช้สองร้อย cash นะถึงจะเปิดได้นะครับอันนี้ก็ไม่เปิดให้ดูกันแล้วกันเนาะผมเน้นเปิดตัวก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดหาอาวุธทีหลังเนาะ ส่วนอีกอันนึงคือเป็นอาวุธโซนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของอาวุธประจำตัวละครใช้คำนี้กันแล้วกันเป็นอาวุธโหดๆนะก็จะใช้เงิน cash ค่อนข้างเยอะก็เลยคิดว่าข้ามไปก่อนดีกว่าเอาตัวก่อน เปิดกระปองเสร็จแล้วยังไงต่อนะครับนี่เลยครับไปจัดทัพก่อนนะครับจะเอาใครเข้าใครออกก็เต็มที่เลยนะครับผมคิดว่าผมคงจะเอา นักธนูออกเอ้ยนี่นี่เอาเอาทหารม้ามาไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วเอาไอ้นี่ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าทหารม้านี่มีสามคน มีสี่ด้วยนะอันนี้เป็นแกนดาฟนักเวท <laughs> นักเวทขี่ม้าก้าวเซเลียสเข้ามานะครับแต่ธรรมดาพอนะเออก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วจะได้มีคนช่วยฮิวไง เสร็จแล้วก็ไปกดที่ข้อมูลครับด้านซ้ายล่างเลยนะครับข้อมูลนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลของตัวละครที่เรามีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมอัปเกรดเซเลียสก่อนก็คือแตะเข้าไปเสร็จแล้วนะครับก็จะมีเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์จริงๆไปติดตั้งข้างนอกก็ได้อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายบนนะครับก็คือจะมี potion อี เอ็กซ์ พี ก็คือกินไปจนกว่ามันจะเลเวลสิบแล้วก็ rank เต็มอ่ะก็สามารถอัพ rank ได้ โอเคเมื่ออัพ rank เสร็จปั๊บนะจะได้ skill ใหม่มาด้วยนะครับอันนั้นก็อัปเกรดไปเยอะๆเลยแล้วกันเนื่องจากผมต้องการน้องคนนี้ นอกจากนี้นะครับเดี๋ยวเลเวลห้าสิบมันจะมีการปลุกพลังด้วยนะเท่านั้นไม่พอครับมีเรื่องของระบบความภักดีด้วยเดี๋ยวพอเราเล่นไปเรื่อยๆครับเราจะได้รับพวกเหรียญตาหรือว่าไอเทมพวกเนี้ยเหมือนก็เป็นระบบจีบสาวอะ่ะเมื่อเราให้ของเหล่านี้ไปเนี่ยเมื่อความภักดีสูงขึ้นนะครับมันก็จะปลดล็อกความสามารถด้วยเห็นไหมครับก็คือจะได้เหมือนกับเป็นตัว status เพิ่มเติมเห็นไหมเออเพราะฉะนั้นนี่คือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครได้ ส่วนการอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ในระบบกระเป๋านะครับคือในกระเป๋าเราเนี่ยมันจะมีตัวของไอเทมอยู่ในนี้ไงเราสามารถคลิกนะครับแล้วก็ทำการเสริมพลังหรือว่าขัดเงาได้ด้วยเห็นไหมครับก็หาไอเทมมาไอเทมพวกนี้ก็ได้จากการไปปล่อยบอทอยู่แล้วเนาะตาม dungeon ต่างๆก็ได้อยู่แล้วนะครับก็ตีบวกได้เลย ส่วนวัตถุดิบนะครับมันยังสามารถเอามา craft ได้ด้วยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูที่ระบบทหารรับจ้างด้านซ้ายล่างนะครับเนี่ยมันจะมีระบบการสร้างอยู่เห็นไหมเออเนี่ยก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีไอเทมให้เราสามารถสร้างได้แต่วัตถุดิบมันต้องหาเยอะหน่อยอะช่วงแรกก็อาจจะยังสร้างไม่ได้หรอก ส่วนระบบที่สำคัญอื่นๆก็คืออยู่ในนี้แหละครับทหารรับจ้างครับจะมีลานฝึกด้วยลานฝึกก็คือจะเป็นสถานที่ที่เราสามารถเลือกตัวละครที่เราต้องการให้มาฝึกได้มันจะได้รับเป็น อี เอ็กซ์ พี ต่อนาทีนะถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเกรดให้มันมีค่ามากขึ้นก็คือไม่ไม่ใช่มีค่ามากขึ้นมี อี เอ็กซ์ พี ที่มันสูงขึ้นต่อนาทีนะครับก็มาทำการใช้เงิน cash ซื้อได้นะครับแค่นั้นแหละจบ ส่วนอีกอันนึงคือคำขอไอ้คำขอเนี่ยคือเราต้องมากดรับเองนะครับมันจะเป็นเหมือน quest ให้เราทำอ่ะก็ลองเลือกดูกันแล้วกันนะครับว่าอันไหนเราทำไหวไม่ไหวแล้วทรัพยากรไหนเรากำลังต้องการอยู่นะครับก็สามารถกดยอมรับได้วันหนึ่งทำได้วันละห้าครั้งนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือส่งกำลังพลอันนี้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือในระบบเมืองจำได้ปะเออนั่นแหละที่ส่งคนไปหาของก็คือจะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นระบบหลักๆของเกมนี้นะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกระบบเนาะก็ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นภาพนะครับก็คือเกมนี้ก็คือจะเล่นเป็น loop แบบนี้ก็คือส่งตัวละครไปสู้ไปปล่อยบอทนะได้คงได้ของมานะฮะก็เอาไปเปิดแกป่องนะครับไปอัพกงอัพเกรดตัวละครหรือถ้าเกิดมีของมากพอก็เอาไปขับของต่อได้นะครับเอาล่ะก่อนจากลากันไปนะเดี๋ยวเราไปดู setting ของเกมนี้กันนะครับด้านขวาบนนะฮะนี่เลยตั้งค่าครับผม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นก็คือเรื่องของการปรับภาษาใครเข้ามาไม่ใช่ภาษาไทยปรับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์บางทีเข้ามาแล้วเล่นคนละเซิร์ฟเวอร์กันอะไรเงี้ยจะ add เพื่อนทำไมหากันไม่เจอวะก็คือแสดงว่าอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นเองนะครับนี่คือจะเป็นหลักๆเนาะส่วนด้านซ้ายจะมีตั้งค่าพวก frame rate ด้วยนะครับการใช้ เอฟ เอฟเฟกอะไรเงี้ยก็ลองดูกันแล้วกันครับมันไม่ได้มีการปรับเรื่องของความคมชัดหรืออะไรเพราะว่าเกมมันเป็นแบบใช้กราฟิกสไตล์พิกเซลเป็น ทู ดี อะไรเงี้ยเนาะก็เลยจะมีแค่การปรับ เอฟ พี เอส อย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับเกมนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันใครที่ชอบแนวแบบว่าตัวละครเข้าไปต่อสู้กันเยอะๆอะไรเงี้ยเกมนี้ก็ใช้ได้ครับมีภาษาไทยด้วย